สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับโอ้โหหลังจากที่เวียดนามพบกับไต้หวันในวอลเลย์บอล AVC นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ชาวโลกก็ได้รู้จักน้องเหงียนตองเตงขอให้เปยป่องเลยนะครับ <laughs> ประสาทก็จะเสีย
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหนนะครับแหมไม่รู้ว่าเผลอพลาดหลุดทั้งใหญ่หรือยาวหรือเปล่านะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็ผู้ชมจากทั่วโลกเนี่ยฝันผวานะครับเพื่อนกับความสามารถของเหงียนตองเตงนะครับ <laughs> โอ้โห ตายเลยมันก็เลยมีคอมเมนต์ที่แหมอาจจะออกมาตั้งคำถามสงสัยเกี่ยวกับสภาพเพศของน้องตองเตงหน่อยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า AVC เนี่ยเขา ไม่ตรวจสภาพเพศหากนักกีฬาคนนั้นที่ถูกตั้งข้อสงสัยไม่ยอมรับเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องสภาพจิตใจของนักกีฬาที่ถูกตั้งคำถามนะครับแต่นะครับแหมแอดมึนงงมากกลับไม่เป็นห่วงสภาพจิตใจของนักกีฬาคู่แข่งนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมองดูก็รู้นะครับว่าเป็นผู้หญิงแต่น้องตรงเตงนี่แปลกนะครับดูยังไงยังไงก็เหมือนผู้ชายนะครับแล้วยิ่งใส่กางเกงไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องก็ด้วย ไอแอดมึนเนี่ยหมายเป็นห่วงอะไรอ่ะพี่แอดมึนเอาไอ้เป๋อไอ้ป่องทำไมมึงโง่ขนาดนี้ครั้งนั้นน่ะหลุดมาแล้วทีหนึ่งบ้องข้าวหลามเบลเลอร์เลยนะ ไอ้ยามไส้ไอ้รอตาปอนเช่นเคยฟังพวกบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์ส่วนสายจิกกาดแอดมึนก็จะหูไปนาวตายไปไร่นะครับคิดว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ โอ้ประสาทกูจะเสียความคิดเห็นที่หนึ่งตรวจสอบสภาพเพศนักกีฬาของคุณแล้วหรือยัง เพื่อให้การเดินทางในอาชีพนักกีฬาของคุณ มีศักดิ์ศรี <laughs> โอ้โหตายแล้ว เขาไม่กล้าตรวจหรอกนะครับเพราะอะไรแหมก็รู้กันอยู่เพื่อนเหงียนเนี่ย ศักดิ์ศรีไม่เน้นนะครับเน้นความบันเทิงเท่านั้นนะครับเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยก็คงไม่เกิดภาพหลุดอย่างกรณีน้องตรงเตงไปให้กำลังใจนะครับบรรดา สาวๆเหงียนที่ยังเป็นเยาวชนอยู่ไม่รู้ไปให้แรงบันดาลใจอีด้านไหนนะครับเพื่อนๆกรณีไปร่วมแข่งขันกับน้องๆ แหมลอยมาเป็นลำเลยนะครับไอ้แอดมืนเนี่ยตอนแรกนึกว่าบ้องข้าวหลามที่ไหนได้นะครับไอ้เปิดไอ้ป่องสกิดบอกพี่แอดมืนอาจจะเป็นประหลาดขีดก็ได้นะครับ <laughs> โอ้ยยามไส้ไอ้รอตาปอนความคิดเห็นที่สองผู้เล่นหมายเลข10ของทีมชาติเวียดนามไม่ควรอยู่ในการแข่งขันนี้เพราะกางเกงที่คุณใส่มันกำลังบอกผู้ชมว่าคุณอาจไม่ใช่ผู้หญิงใครจะเชื่อ โอ้ตายแล้ว แหมเชื่อหน่อยเถอะเขาอุตส่าห์ลงเล่นกลางสนามโดยไม่สนใจความรู้สึกของผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน และก็นักกีฬารอบกายตัวเองนะครับและก็ฝั่งตรงข้ามที่เป็นสุภาพสตรีแหมถ้าน่าจะหนาขนาดนี้ เราก็รอดูผลงานของเขาต่อไปนะครับว่าจะอดทนกับเสียงก่นเสียงชื่นชมได้หรือไม่นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ ประสาทกูจะเสียหรืออาจจะต้องถอนตัวกลางคันหรือเปล่าว่าอะไรล่ะครับหากเขาจี้กันมากๆเดือดดาลกันมากๆเนี่ยบอกตรงๆนะครับแหม AVC ก็อาจจะทนไม่ได้ก็ได้ก็อาจจะต้องร้องขอนะครับถ้าไม่ตรวจสภาพเพศก็อาจจะต้องเชิญให้ไปแข่งในรายการที่เขาอนุญาตนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอตาปอน
ความคิดเห็นที่ 3 การแข่งขันระดับนานาชาติทำไมถึงมีผู้ชายเล่นร่วมกับนักกีฬาหญิง พวกคุณละอายแก่ใจหรือไม่ และความ
ยุติธรรมมันอยู่ที่ไหน <laughs> โอ้ยตายแล้ว ไม่ต้องไปถามหาถึงความยุติธรรมแล้วนะครับเพราะถ้าหากลงไปฟาดและชนะทีเดียว3เซตรวดโดยที่ไต้หวันเนี่ย ยังงงกันอยู่เลยนะครับว่าเอ๊ะคนนี้เป็นใครนะหรือเป็นเหงียนตองเตงหรือเปล่าที่คนไทยเนี่ยก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะแอนตี้นะครับ <laughs> แถมเพื่อนบ้านในอาเซียนเนี่ยก็ยังงงเป็นไก่ตาแตกว่าสรุปนะครับน้องตองเตงเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะครับเพราะดูยังไงยังไงก็ไม่เหมือนสุภาพสตรีเลยนะครับยกเว้นสุภาพสตรีมีบ้องข้าวหลามเอาไว้ พกยามเวลาหิวนะ <laughs> โอ้ยงามไส้ประสาทกูจะเสีย
ความคิดเห็นที่ 4 ผู้เล่นหมายเลข 10
ดูไม่เหมือนผู้หญิง <laughs> ก็ไม่รู้สินะ แต่เพื่อนเหงียนเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงลงแข่งนะครับแหมแต่ถ้าเกิดว่า ชาวโลกเนี่ยได้เห็นช็อตสำคัญที่ไอ้เป๋อไอ้ป่องไปเจอมานะครับอย่างเช่นภาพกระโดดลอยตัวแล้วก็เหมือนจะมีบ้องข้าวหลามเนี่ยโอ้โหยาวเท่าศอกเท่าวาเนอะเหมือนแหมอยู่ๆก็หลุดออกมาตรงเป้าเนอะ <laughs> ตายแล้ว ก็งงเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาไม่รู้จริงๆกันหรือยังไงกันเพื่อนหรือนะครับ ที่เวียดนามเนี่ยผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับพกบ้องข้าวหลามไว้ทานยามว่างอยู่แล้วเหรอ <laughs> ตายแล้ว ตอนแรกกูนึกว่าข้าวหลามเนี่ยมีขายแต่ในประเทศไทยนะครับและชื่อดังที่มี แหมไร้คู่แข่งอย่างเตรียมทานเนี่ยนะครับอย่างข้าวหลามหนองมนเนี่ยอาจจะต้องประสบนะครับคู่แข่งที่น่ากลัวเพราะอะไรก็แหมมีข้าวหลามเพื่อนเหงียนด้วยนะ <laughs> บันเทิงกันละมึงคราวนี้
ความคิดเห็นที่ 5 เหมือนมีผู้ชายเข้าร่วมการแข่งขัน
ในรายการนี้
คุณก็เอาปากกามาวงได้นะครับว่า มันไม่เหมือนผู้ชายตรงไหนเพราะอะไรล่ะครับเอาก็แอดมึนมองยังไง แม่งผู้ชายทุกตรงเลยไม่ว่าจะเป็นกล้ามแขนนะครับกล้ามโหนกนะครับมันรวมถึงเบ้าหน้านะครับแล้วก็แหมรูปร่างหน้าตาทั้งขาทั้งเขอนะครับเหมือนมันดูเก้งก้างไม่อ่อนช้อยเหมือนสุภาพสตรีเลยนะครับและยิ่งสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ยกตัวอย่างอย่างกางเกงเนี่ยมาให้แอดมึนเนี่ยปกติเป็นคนขี้สงสัยอยู่แล้วกูสงสัยหนักกว่าเดิมอีกนะครับ <laughs> เพราะอะไรเอาก็ปกติเนี่ยนะครับไอกีฬาอะไรก็ช่างที่มีสุภาพสตรีเล่นเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีคนไปดูดังนั้นนะครับเพื่อการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้ชมได้เข้ามาดูเข้ามาเชียร์เขาก็จะนิยมนะครับดึงดูดผู้ชมด้วยการสวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่ค่อนข้างรัดรูปครับเพื่อนๆ <laughs> แต่นะครับแหมไม่รู้ว่าเหงียนโตงเตงเนี่ยเขาไม่เน้นเรื่องการรัดรูปเพื่อโชว์ส่วนที่มันปทุมถันหรือเปล่านะครับเขาอาจจะเน้นนะครับเพื่อนเฉพาะพลังและความสามารถเท่านั้นถึงได้ใส่กางเกงที่ไม่เหมือนสุภาพสตรีแล้วก็ไม่เหมือนจูงใจให้กับผู้ชมเข้าไปดูนะครับเพื่อนๆ <laughs> ตายแล้วหรืออาจจะมีนัยยะแอบแฝงกว่านั้นนะครับที่น่าสงสัยคืออะไรเอาก็นัยยะแอบแฝงเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเป็นการพกบ้องข้าวหลามตลอดเวลาเพราะเป็นคนที่ค่อนข้างหิวอยู่ตลอดเวลาหิวอยู่เรื่อยๆนะครับต้องบอกก่อนว่าชุดที่เขาออกแบบมาให้นักกีฬาสุภาพสตรีสวมใส่นอกจากจะเน้นสร้างแรงดึงดูดให้กับผู้ชมแล้วยังออกแบบมาให้สวยงามนะครับและก็เป็นที่ได้รับการยอมรับจากผู้ชมไม่ว่าใครก็ช่างหรือน้องๆเยาวชนเมื่อเห็นนักกีฬาสวมใส่ชุดแบบนี้ใครที่เป็นสุภาพสตรีก็อยากจะมีโอกาสในการติดทีมชาติหรือเป็นนักกีฬาอาชีพเพื่อสวมใส่ชุดกีฬาสวยๆแบบนี้นะครับเพราะผู้ออกแบบเขาเน้นในเรื่องความสวยงามและความสามารถของสุภาพสตรีควบคู่กันไปเขาไม่ได้เน้นในเรื่องความสามารถแล้วก็การตั้งคำถามเกี่ยวกับสภาพเพศของนักกีฬานะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้รอตาปอน
ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้อันมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหล
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง